พ่อแม่หมอกระต่ายฟ้อง10ตำรวจตรีนรวิชญ์ บัวดกผบ.หมู่กองร้อยที่ 2 บก.อคฝ.ที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ชนบุตรสาวขณะเดินข้ามทางม้าลายจนเสียชีวิต โดยเรียกค่าเสียหาย 72 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดนับตั้งแต่วันที่ถูกละเมิดสำหรับค่าเสียหายที่เรียกดังกล่าวได้ประเมินจากหลายส่วน ทั้งประเมินตามศักยภาพของหมอกระต่ายว่าถ้ายังมีชีวิตอยู่จะสามารถทำประโยชน์ให้ประเทศชาติได้เท่าไหร่ การเลี้ยงดูพ่อแม่ หากหมอกระต่ายทำงานจนถึงวัยเกษียณหรือทำงานหลังเกษียณจะมีรายได้ประมาณ 300 ล้านบาท และจะสามารถจ่ายภาษีให้แก่รัฐได้ไม่ต่ำกว่า 30 ล้านบาท ซึ่งการประเมินในครั้งนี้มีนักวิชาการอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเข้าร่วมประเมินด้วย กรมอุทยานตรวจสอบการติดป้ายประกาศระบุข้อความระวังช้างป่าข้ามถนนขับรถชนช้างป่ามีโทษจำคุกและปรับและโปรดระวังช้างป่าห้ามขับรถเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังเกิดอุบัติเหตุรถยนต์พุ่งชนช้างป่าสลักพระบนถนนตำบลช่องสะเดาจังหวัดกาญจนบุรีทำให้ช้างป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระตาย1ตัวและบาดเจ็บ1ตัวฝากผู้ขับขี่รถปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเนื่องจากอาจมีช้างป่าออกมาข้ามถนนได้ตลอดเวลาหากฝ่าฝืนเกิดอุบัติเหตุกับช้างป่าอีกจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทุกกรณีทันทีไม่มีข้อยกเว้น สปสช.เตรียมกระจายชุดตรวจ ATK ให้ประชาชนทุกสิทธิ์เป็นรอบที่ 2 เพื่อเพิ่มการตรวจคัดกรองและให้ผู้ติดเชื้อเข้าสู่การรักษาเบื้องต้นในระบบการดูแลผู้ติดเชื้อที่บ้านและในชุมชนโดยประชาชนสามารถประเมินความเสี่ยงเพื่อรับชุดตรวจได้ผ่านทางแอปพลิเคชันและขอรับชุดตรวจ ATK ได้ที่ร้านยาคลินิกและหน่วยบริการอื่นที่เข้าร่วมกระจายชุดตรวจ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารองประธานอาวุโสฝ่ายการค้าระดับโลกของบริษัทล็อกฮีดมาตินบริษัทด้านอากาศยานของสหรัฐอเมริกายืนยันภายในงานสิงคโปร์แอร์โชว์ว่าทางการไทยสนใจซื้อเครื่องบินขับไล่ล่องหน F-35 แต่การอนุมัติซื้อเครื่องบินขับไล่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลสหรัฐขณะที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่ายังไม่สามารถยืนยันหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการซื้อขายดังกล่าวจนกว่าจะมีการแจ้งอย่างเป็นทางการต่อรัฐสภาทั้งนี้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมากองทัพอากาศไทยได้จัดสรรงบประมาณ 413 ล้านเหรียญสหรัฐเพื่อจัดหาเครื่องบินขับไล่จำนวน 4 ลำซึ่งมองว่าเครื่องบิน F-35 เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดและจะขายให้กับประเทศที่เป็นพันธมิตรสหรัฐเท่านั้นโดยความสนใจที่จะซื้อเครื่องบินรบของรัฐบาลไทยในครั้งนี้มีขึ้นหลังจากกองทัพอากาศไทยทุ่มเงิน 4,675 ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องบินจู่โจมขนาดเล็กจำนวน 8 ลำเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมา เกิดเหตุน้ำท่วมฉับพลันและดินถล่มที่เมืองเปโตรโปลิส ประเทศบราซิล หลังจากฝนตกหนักตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 94 รายแล้ว ขณะที่บ้านเรือนจำนวนมากตามเนินเขาได้รับความเสียหายถึงขั้นพังถล่มลงมา รถยนต์ของประชาชนถูกกระแสน้ำเชี่ยวพัดสูญหายหลายคัน ด้านสำนักเทศมนตรีได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อรับมือกับภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ พร้อมทั้งระดมเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยลงพื้นที่ เพื่อค้นหาผู้ที่คาดว่ายังติดใต้ซากปรักหักพัง ซึ่งสามารถช่วยผู้รอดชีวิตได้แล้วอย่างน้อย 24 ราย และการค้นหายังเป็นไปอย่างต่อเนื่อง